ดอกไม้สวยมากครับ ใช่ดอกซากุระหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดอกแล้ว เส้นเดือนน่าจะออกดอกหมดทุกต้นครับ เริ่มเป็นแบบ จุ่มๆมาละ สวยงาม ไปอีกแบบ สีขาว พาเดินชมบ้านเมืองครับ ส่วนมากคนเกาหลีเขาจะอยู่แต่กับคอนโดครับ มีคอนโดเยอะเลย ไม่ค่อยมี ที่ดินแบบเป็นบ้านบ้านจัดสรรอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมี โอ้เป็นนั้นเป็น แมนเยอะ อีกสักเดือนน่าจะสวยงามกว่านี้ครับ นี่ยังส่งแบบแข็งแรงอยู่ ซากุระเราอะ
พรุ่งนี้บ่ไปไสเด้อมื้อ นอนพักผ่อน บ่มีรถจอดเปิดเพลงบ่มี โอ้ยอิจฉาคนเกาหลีเด้อ เราก็มีบ้านเมืองติด เป็นตาอยู่แท้ แล้วเอาเอาตัว
นี่คือพ่อสื่อรถเมล์ รถบัส